วิธีทำเบสชาไทยนะคะสำหรับไปทำเครื่องดื่มเกี่ยวกับชาไทยต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชามะนาว ชานมเย็น มาดูส่วนผสมกันค่ะ น้ำสะอาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ลิตร หรือว่าน้ำขวดใหญ่ของเราขวดหนึ่งเลยค่ะ ดูปริมาตรแล้วก็เทลงต้มได้เลยนะคะ ต้มน้ำให้ร้อนนะคะ วันนี้เปิ้ลใช้ชาไทยชาตรามือนะคะ ห่อสีแดงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พอน้ำเดือดแล้วเราจะใช้ชาตรามือลงไป เก้าสิบ กรัมนะคะ หรือถ้าใครไม่มีเครื่องตวงก็ใช้ช้อนโต๊ะได้นะคะ ประมาณ สิบ ช้อนโต๊ะค่ะ ถึง สิบสอง ช้อนโต๊ะนะคะ คนชาให้ต่อเนื่องเป็นเวลา สาม นาทีนะคะ จับเวลาได้เลยค่ะ พอครบ สาม นาทีแล้วเราก็จะมากรองเอาน้ำชานะคะ ใช้ผ้ากรองหรือว่าตะแกรงนะคะ แล้วแต่ใครมีแบบไหนเลยจ้า พอกรองเสร็จแล้วก็ปล่อยไว้ให้